ต้ม ต้มยำปลานิล ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียก พริกสด หอมแดง ใส่เข้าไป เครื่องเทศเรา ผักชีใบเลื่อย ผักชี หอม ใบมะกรูด ตอนนี้เรามาใส่รวมกันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราเอาปลาลง จะปรุงเครื่องไปแล้วนะครับ ใส่เลยปลานาน ต้มยำหัวปลา ปลานิล ไม่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงครับ ต้มปลา ส่วนนี้ ไข่ตุ๋น ใส่เข้าไป หอมผักชีผักชีไปเรื่อย ตอนนี้เราจะตักใส่ถ้วยแล้วครับ มะเขือเทศไม่มีนะครับไม่ได้ใส่หมด โอ้ยเนื้อหัวปลาเนี้ย มีต้นหาง ต้มยำปลานิล นี่ไข่เจียวครับเอ้ยไข่ตุ๋น โรยด้วย หอมเจียว ข้าวด้วยกันนะครับ